คุณกำลังฟัง Music on the Road กับดีเจนัท คลังทรัพย์
Better music for a better workday.
คุณผู้ฟังครับบรรยากาศช่วงเย็นแบบนี้อยู่ด้วยกันกับนัท คลังทรัพย์ที่ Music on the Road นะครับแล้วก็เย็นวันนี้ไม่เหงาแล้วครับคุณผู้ฟังเพราะมีกลุ่มศิลปินน้องๆมาเยี่ยมเยียนเราทางสัญญาณโทรศัพท์นะเป็นการโฟนอินอย่างที่เราบอกกันไปนะครับนั่นก็คือน้องๆกลุ่มศิลปิน YESINDEED นั่นเองอยู่ในสายเรียบร้อยแล้วสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับวันนี้ YESINDEED นะครับส่งเสียงมาทักทายกับคุณผู้ฟังชาวนครศรีธรรมราชต้องบอกก่อนว่าวันนี้จริงๆเนี่ยสมาชิก YESINDEED มีทั้งหมด5คนแต่วันนี้ส่งตัวแทนมาเจอเรา3หนุ่มมีใครบ้างแนะนำตัวกับพี่นัทแล้วก็คุณผู้ฟังเลยครับ
ครับผมมังกรเป็นมือกลองครับ
สวัสดีครับผมเลนะครับมือกีตาร์ครับ
สวัสดีครับผมตรินนะครับมือคีย์บอร์ดครับ
และ สวัสดี Music on the Road และก็ดีเจพี่นัทด้วยนะครับผม
สวัสดีทั้ง3หนุ่มด้วยนะวันนี้3หนุ่มที่เป็นตัวแทนมาคุยกับเราจาก YESINDEED นะครับมังกรเลแล้วก็ตินนั่นเองนะครับส่วนแพนเค้กกับพอสเนี่ยทราบมาว่าไม่สบายใช่ไหมครับ
ใช่ครับเนื่องจากเมื่อวานเราไปลุยอัดเพลงที่3กันมาครับผม
อ๋อโอเคโอเคถ้าอย่างนั้นก็ส่งกำลังใจให้ทั้ง2คนแพนเค้กแล้วก็พอสหายเร็วๆด้วยนะ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ก่อนอื่นที่จะไปคุยกันนะครับคุณผู้ฟังต้องบอกว่า YESINDEED นะครับเป็นวงดนตรีที่สร้างปรากฏการณ์เล่นสดใจกลางสยามสแควร์แล้วก็มีคนไปรอดูน้องๆคือแบบเยอะมากพี่นัทออกตัวอันนี้คุยเรื่องส่วนตัวก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเป็นแฟนคลับของ YESINDEED ด้วยนะครับ
มากครับ
เอาขอบคุณครับ
สาเหตุเพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่นัทจำได้ว่ากลางปีที่แล้วนะครับพี่นัทเคยไปดูน้องๆเล่นสดที่สยามสแควร์แล้ววันที่พี่นัทไปดูก็คือเป็นวันที่พี่ First Slot Machine มาแจมด้วย
อ้าววันนั้นเลย
อ๋อ ครับ
มันเป็นมวลความสุขแล้วมันก็เป็น energy ที่ดีมากๆเลยครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมยินดีทีนี้พี่นัทเนี่ยต้องถามแทนคุณผู้ฟังชาวนครศรีธรรมราชนะว่าน้องๆเนี่ยได้มารวมตัวเป็น YESINDEED กันได้ยังไงครับ
ก็คือเกิดจากพอสเคนนะครับได้รวมตัวกันไปเปิดหมวกทีนี้แล้วก็เกิดเหงาๆแล้วพอสก็รู้จักกับพี่มังกรมาก็เลยชวนพี่มังกรมาตีกลองให้ครับก็รู้จักกับผมเหมือนกันก็เลยเอาผมมาเล่นกีตาร์ครับแล้วก็เลยเล่นกันไปเรื่อยๆจนมีวันหนึ่งน้องตินมาเจอพวกเราที่งานลอยกระทงครับเขาก็เลยขอเข้ามาแจมกันก็เลยรวมเป็น YESINDEED 5 คนครับ
พี่นัทอยากรู้จังเลยว่า YESINDEED นี่คือชื่อของวงมันมาจากอะไรมันหมายความว่าอะไรอะครับ
คือช่วงที่เกิดไวรัลสยามแตกอะครับคือตอนนั้นเรายังไม่มีชื่อวงกันไม่มีอะไรคนก็เลยเรียกกันไม่ถูกครับเขาก็แบบร้องขอเข้าไปในคอมเมนต์ TikTok นะตอนนั้นเราไวรัลใน TikTok แล้วเขาก็แบบบางเราไปเห็นบางคอมเมนต์เขาบอกว่าวงเรา มันโดนว่ะมันใช่เลยอะไรเงี้ยครับเราก็เลยติ๊งมาว่า งั้นชื่อ YESINDEED เลยดีกว่าเพราะว่ามาจากคำว่ามันใช่เลยมันลงตัวอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ่ะอันนี้พี่นัทก็เพิ่งทราบถึงแบบความหมายของวงหรือว่าที่มาเราเกิดมาจากพลังโซเชียลแล้วก็ให้คนในโซเชียลนี่แหละมาช่วยกันแบบสร้างชื่อวงให้เราด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเจ๋งดีนะเจ๋งดีคือผู้ฟังครับต้องบอกว่าอย่างนี้จริงๆวันนี้น้องๆมีคิวโฟนอินก็แบบส่งเสียงไปทักทายมาทั่วเกือบจะทั้งประเทศแล้วแล้วก็ที่นครศรีธรรมราชนะครับที่ Music on the Road เนี่ยถือว่าเป็นการปิดจ็อบของวันนี้อย่างสวยงามก็เลยอยากจะให้คุณผู้ฟังชาวนครได้รู้จักกับน้องๆมากขึ้นก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่องเพลงนะครับย้อนไปวันที่เราเล่นสดที่สยามแบบช่วงแรกๆเลยพี่นัทอยากรู้จังเลยว่าศิลปินเบอร์แรกๆที่มาแจมกับเราเนี่ยจำได้ไหมครับว่าเป็นใคร
แรกน่าจะเป็นพี่เอก Season 5ครับ
โอ้โหนี่แสดงว่าความจำดีนะเนี่ย
อายคนแรกเลย
ครับผมและหลังจากนั้นนะครับแก๊งวัยรุ่นสุดคูลแก๊งนี้ก็ได้กลายมาเป็นศิลปินครับปัจจุบันตอนนี้เนี่ยน้องๆ
มาแจม
YESINDEED ที่นัทกำลังคุยกันนะครับน้องมีสมาชิกทั้งหมด5คนอยู่ในสายกับเราก็จะมีมังกรทะเลแล้วก็น้องตินนะครับวันนี้แพนเค้กกับพอสเนี่ยไม่สบายแต่ว่าส่ง3หนุ่มมาโฟนอินคุยกับชาวนครศรีธรรมราชแทนหลังจากที่เราสร้างปรากฏการณ์สยามแตกออกทุกสื่อแล้วเรียบร้อยมาอยู่ที่ White Music กันได้ยังไงครับผม
คือจากช่วงที่เกิดไวรัลขึ้นมาครับ พี่ๆจาก GMM Grammy ก็ได้ ท้าทายให้พวกเราเข้าไป ออดิชั่นไปโชว์ฝีมืออะไรอย่างนี้แล้วก็จนได้เข้ามาอยู่ในบ้านของ White Music ครับผม
จนในวันนี้เราได้มาเป็นศิลปินแล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับคุณผู้ฟังจริงๆ YESINDEED เนี่ยเดบิวต์ซิงเกิลแรกออกมาแล้วเรียบร้อยด้วยชื่อเพลง
เล่นฉัน
เลื่อนชั้นซึ่งจริงๆซิงเกิลเลื่อนชั้นเนี่ยเท่าที่นัดดูมาก็ทะลุล้านสตรีมมิ่งในทุกแพลตฟอร์มเรียบร้อยแล้วมาถึงซิงเกิลนี้กันบ้างเพลงใหม่ซิงเกิลที่2ของ YESINDEED ชื่อเพลงอะไรครับหนุ่ม
ข้อสอบครับผม
ตอบครับ
ๆลอกข้อสอบนะครับเพลงนี้เกี่ยวกับอะไรครับ
ก็เป็นเกี่ยวกับการที่เราชอบคนคนหนึ่งครับแล้วก็อยากจะลอกคำตอบของคนคนนั้นครับไม่ว่าเขาจะคิดยังไงกับเราเราก็ขอคิดแบบเดียวกับที่เขาคิดกับเราเลยครับ
อ๋อคือก๊อปปี้ความรู้สึกทางใจ
ใช่
ใช่ไหมน่ารักดีนะครับผมแล้วเพลงนี้ทราบมาว่าจริงๆมีพี่ๆที่แบบเป็นมือต้นๆของวงการเพลงนะคุณผู้ฟังมาร่วมเป็นเบื้องหลังเยอะมากมีใครบ้างครับ
ก็มีพี่กบ Big Ass นะครับเป็น Executive Producer ให้ครับอัดเคลียร์ครับเป็น Producer ครับ
ครับ
แล้วก็มีพี่ติ๊กเพลกาวมาช่วยเขียนเนื้อเพลงให้ครับ
ครับผมแล้วทั้ง5คนล่ะครับมีส่วนร่วมอะไรบ้างกับการได้ทำซิงเกิลของตัวเองอย่างเพลงนี้
เริ่มจาก process แรกนะครับที่พี่ติ๊กเพลกาวก็จะมา research ประวัติของพวกเราว่าเราเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับความรักด้านอะไรบ้างครับ แล้วก็พอได้ demo ตัวแรกออกมาก็จะเป็นมีเสียงร้องบวกกับเสียงเปียโนครับซึ่งหลังจากนั้นก็ เป็นหน้าที่ของพวกเราที่ต้องมา rearrange เพลงแล้วก็ใส่เครื่องดนตรีของแต่ละคนเข้าไปครับจะได้เป็นเวอร์ชันที่ทุกคนได้ฟังกันครับ
น่าสนใจมากครับคุณผู้ฟังครับอยู่ในสายกับนัทตอนนี้คือศิลปินที่โฟนอินมา say hi กับชาวนครศรีธรรมราชสดส่งตรงตอนนี้ก็คือ YESINDEED นั่นเองนะครับหรือวงดนตรีที่สร้างปรากฏการณ์สยามแตกวันนี้น้องๆกลายมาเป็นศิลปินเต็มตัวนะครับในสังกัดของ White Music ในเครือของ GMM Grammy นั่นเองอยู่ในสายก็จะมีมังกรทะเลแล้วก็มีตินนะครับเราคุยเรื่องเพลงกันไป น้องๆมาฝากเพลงใหม่นะครับนั่นก็คือเพลงที่ชื่อว่าลอกข้อสอบนั่นเองตอนนี้ MV ออกเรียบร้อยแล้วก็ทะลุล้านวิวบน YouTube แล้วด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
เจ๋งมากแล้วนอกเหนือจากเราเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วตอนนี้ปกติเราก็ไปเล่นดนตรีเปิดหมวกก่อนหน้านี้ก่อนที่เรายังไม่ได้เป็นศิลปินคือเราก็ไปเปิดหมวกกันมาหลายที่เลยนอกจากสยามถูกไหมครับ
ครับผม
ณวันนี้เราได้เล่นดนตรีในฐานะของศิลปินแล้วอย่างล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เป็นไงบ้างครับ
สนุกมากครับ
สนุกมากครับ
เป็น
ได้ไปงานอะไรมาครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
เมืองไทยครับของททท
ใช่ครับ
เป็นงานของททท.เที่ยวทั่วไทยใช่ไหมครับคุณผู้ฟังนะจะบอกว่าศิลปินแบบเบอร์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะมีทั้งพี่เบิร์ดนะครับมีทั้งคุณปามี่แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งที่เป็นน้องๆ YESINDEED ด้วยได้ไปอยู่ในบรรยากาศ moment นั้นคนที่ไปร่วมงานได้เอาซิงเกิลของเราทั้ง2ซิงเกิลไปร้องด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับมีแฟนคลับแบบที่เขาตั้งใจไปดูเราโดยเฉพาะเลยไหม
มีครับมีเยอะเลยครับแล้วก็มีทั้งแฟนคลับที่แบบบางคนเขาเต้นได้ร้องได้อะไรอย่างนี้ชื่นใจมากครับกับ
ครับผม มี inbox เข้ามาในระหว่างที่เรากำลังคุยกันนะครับจากคุณผู้ฟังพี่นัทเขาบอกว่าคุณนัทคุยเรื่องเพลงเยอะแล้วไม่เอาคุยเรื่องอื่นบ้าง <laughs> อยากรู้ว่าทั้ง3คนเคยลงมาเที่ยวนครศรีธรรมราชบ้างไหมครับ
ไม่เคยเลยครับแต่ผมมีเพื่อนสนิทผมอยู่นครศรีธรรมราชเนี่ยครับ
ผมอยากไปเล่นที่นครศรีธรรมราชมาก
แล้วทางใต้ล่ะครับได้เคยลงมาจังหวัดไหนกันบ้างมาเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ยภูเก็ตกระบี่อะไรอย่างเงี้ยเคยไหม
ทะเลผมเคยไปเที่ยวที่ตรังครับ
เฮ้ยมันใกล้กันโอเค อันนี้ใครครับที่เคยมาตรังเนี่ย
มังกรครับมังกร
มังกรเคยมาเที่ยวตรังแล้วเลล่ะครับเคยมาเที่ยวทางใต้บ้างไหม
เคยไปกระบี่ครับจำได้ตอนเด็ก
ซึ่งก็ใกล้เหมือนกันแล้วตินล่ะครับเคยลงใต้บ้างหรือยังลูก
ทุกจังหวัดเลยครับใต้ฮะไปเกือบทุกจังหวัดเลยครับที่ใต้
โอ้ ก็คือลงมาเกือบทุกจังหวัดแล้วนะครับแต่ท้ายที่สุดนะคุณผู้ฟังเหมือนที่น้องบอกเมื่อกี้นะครับว่าอยากมาเล่นสดที่นครศรีธรรมราชจังเลยเดี๋ยวเราอาจจะได้เจอกันเร็วๆนี้ในฐานะของศิลปินสักอีเวนต์หนึ่งแน่นอนพี่นัทมั่นใจนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆนะครับตอนนี้ที่อยู่ในสายกับเราก็คือ YESINDEED นั่นเองพี่นัทให้บอกความรู้สึกตอนนี้เรามาเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วแล้วเราก็มีซิงเกิลที่2แล้วด้วยครับเป็นยังไงบ้าง
เปลี่ยนไปเยอะเลยครับตั้งแต่เพราะว่าตอนแรกเรามาจากเด็กเปิดหมวกอะครับซึ่งตอนนั้นเราก็
นะฮะ
มาตรฐานก็ยังไม่ได้มีเป็นรูปเป็นร่างอะไรเงี้ยครับเราก็เล่นกันแบบตาม feel ตามอารมณ์ไปแต่ว่าพอเข้ามาเป็นศิลปินแล้วทุกอย่างต้องเป็นมาตรฐานขึ้นครับแบบว่ายืนอยู่บนคำว่าศิลปินมืออาชีพเราก็ต้องเป็นมืออาชีพมากขึ้นครับ
แล้วที่เขาแซวกันว่าตอนที่เราเล่นแบบเปิดหมวกเล่นกันด้วยแบบ passion น่ะเราแบบจะไม่ซ้อมกันมาสดกันเลยทุกวันนี้ก็ต้องมีซ้อมกันบ้างแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับมีซ้อมครับ
ซ้อมกันแต่ว่าก็ยังอยู่ใน passion ของเราเต็มร้อยอยู่
คุณผู้ฟังครับเนี่ยเห็นไหมเวลาที่นัดคุยกับน้องๆรุ่นนี้จะบอกว่าจริงๆแล้วเด็กๆเนี่ยคืออย่างมังกรเองพี่นัททราบมาก็อายุ19น้องกรตอนนี้เรียนอยู่ที่
ครับ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับประสานมิตรครับ
ครับผมแล้วเลอายุ16แล้วเลเรียนอยู่ที่ไหนครับ
17เลยครับผม
17แล้วเหรอโอเคเรียนที่ไหนครับตอนนี้
<laughs> อยู่ม.6 สาธิตประสานมิตรครับผม
ม.6 แล้วปีหน้ากำลังจะเป็นหนุ่มมหาลัยไปอีกหนึ่งคนแล้วน้องตินล่ะครับ
ก็ผม15ครับเรียนอยู่ที่ดรุณศรีค ลัยเอ้ย16ครับเรียนอยู่ที่ดรุณสิกขาลัย
เอออย่าลดอายุตัวเองสิแต่ไงเราก็ยังเด็กสุดในวงอยู่ดีวันนี้พี่นัทต้องบอกว่า thank you นะแล้วก็ดีใจนะครับที่ได้มาปิดท้ายการแบบ Radio on Tour Phone In ของน้องๆนะครับถึงแม้วันนี้จะมาไม่ครบไม่เป็นไรแต่ว่าโอกาสดีๆพี่นัทเชื่อว่าเดี๋ยวเราจะมีอีเวนต์ดีๆให้น้องๆได้มาเล่นสดกันที่นครศรีธรรมราชแน่นอนและจะบอกว่าที่นครศรีธรรมราชเนี่ยเรามีกลุ่มน้องๆที่โดยเฉพาะกลุ่มมัธยมนะครับที่เป็นแฟนคลับของ Yes Indeed เยอะมากๆก่อนที่เราจะฝากเพลงพี่นัทอยากจะให้ทั้ง3คนเลยนะได้มีโอกาสคุยกันเริ่มจากมังกรก่อนว่าอยากจะฝากอะไรถึงแบบคนที่เขารักในดนตรีโดยเฉพาะคนที่เขารุ่นราวคราวเดียวกับเราบ้างครับมังกร
ครับก็อยากฝากถึงทุกคนนะครับ ฝากทุกๆเรื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่ทุกคนชอบเนี่ย อยากให้ถ้าอยากทำก็ลงมือทำเลยนะครับผมเชื่อว่ามันทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นได้ในทุกๆวันอย่างแน่นอนครับ
เอออย่ารอเนาะอยากทำทำเลย
ใช่ครับ
นี้ดีมากมาที่เลบ้างครับ
ถ้าเรามี passion ในการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นด้านดนตรีก็ได้นะครับก็ลงมือทำครับสมัยนี้ช่องทางเปิดให้ทุกๆคนได้ทำในสิ่งที่รักกันเยอะแยะมากมายแล้วก็กล้าครับแนะนำให้กล้าลงมือทำในทุกๆอย่างที่อยากทำครับผม
เยี่ยมมากครับปิดท้ายกันด้วยน้องเล็กสุดของเราน้องตินครับ
ก็อยากให้ทุกคนทำตัวให้พร้อมกับทุกโอกาสที่จะได้รับครับเราไม่รู้ว่าโอกาสจะเข้ามาเมื่อไหร่แต่ว่าเมื่อโอกาสเข้ามาแล้วแล้วเราพร้อมก็อยากให้ทุกคนคว้ามันเอาไว้แล้วก็ทำให้มันเต็มที่ที่สุดครับ
ขอบคุณทั้ง3หนุ่มมากๆเลยนะครับคุณผู้ฟังครับจริงๆถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อสักกลางปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะช่วงแบบมิถุนาอะไรอย่างเงี้ยนะครับน้องๆก็ยังเป็นกลุ่มดนตรีกลุ่มหนึ่งที่แบบเขาเล่นดนตรีด้วยความสุขแล้วก็ไปเปิดหมวกผ่านมาปีเดียวอะตอนนี้น้องๆเป็นศิลปินเต็มตัวเรียบร้อยแล้วแล้วก็หวังว่าจะได้รับการเอ็นดูจากคุณผู้ฟังชาวนครศรีธรรมราชทุกๆท่านด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมเพลงลอกข้อสอบมาฝากเพลงล่าสุดของเราลอกข้อสอบ
ก็ฝากเพลงลอกข้อสอบไว้ด้วยนะครับผมสามารถรับชม MV ได้แล้วทางช่องทางของ Official White Music นะครับแล้วก็ทุกๆ streaming platform เลยนะครับ search ว่า Yes Indeed นะครับก็จะขึ้นเลยแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมขอเพลงเข้ามาใน Music on the Road ด้วยนะครับผม
ครับผมขอบคุณมากๆเลยนี่คือ3หนุ่มของเราที่เป็นตัวแทนของ Yes Indeed ในวันนี้นะครับมังกรเลแล้วก็น้องตินนั่นเองนะครับแล้วก็เหมือนที่เมื่อกี้น้องๆบอกมาว่าจริงๆเพิ่งจะอัดซิงเกิล3เสร็จไปพี่นัทจะยังไม่ถามแล้วก็จะยังไม่ spoil กับคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะฟังเพลงที่3เร็วๆขอสตรีมมิ่งเพลงนี้เลือกมาบนวิทยุแล้วก็เดี๋ยวขับรถกลับถึงบ้านนะครับคุณผู้ฟังเอ๊ะวันนี้ดีเจนัทคุยกับใครอะเด็กๆ3คนหน้าตาเป็นยังไงเข้าไปใน YouTube นะครับแล้วก็พิมพ์ค้นหาว่าลอกข้อสอบ Yes Indeed ได้เลยหวังว่าหลังจบโฟนอินของเราวันนี้ยอดวิวน้องๆจะปั่นทะลุขึ้นไปจากคุณผู้ฟังที่ฟังวิทยุอยู่ทั่วทุกพื้นที่ในนครศรีธรรมราชด้วย พี่นัทอวยพรให้ทั้ง 3 คนนะครับ แล้วก็สมาชิกของ YESINDEED ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จในเส้นทางดนตรี แล้ววันหนึ่งเราจะได้เจอกันกับอีเวนต์ใหญ่แน่นอนนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่นัท
ยินดีครับ ขอบคุณทั้งมังกร ทะเล แล้วก็ตินด้วย คุณผู้ฟังครับ นี่คือศิลปินที่มาทักทายโฟนอินกันในวันนี้คือ YESINDEED ครับ สวัสดีครับ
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 คุณกำลังฟัง Music on the Road กับดีเจนัท คลังทรัพย์
Better music for a better workday. FM.